เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางนี้ จะไปถึงไหนกันแน่นะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมสำหรับเด็กม.พะเยานะ <laughs> มีวัวด้วย ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> เอาไงเนี่ยจะไปได้ไหมเนี่ย <laughs> ครับ เขาบอกไปทางนี้นะ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Golf JourneyTH และเช่นเคยตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าม.พะเยานะครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นของ หน้าม.พะเยานะ เดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บ ตอนนี้ 4:16 น.นะครับผม พอดีวันนี้ ผมจะเดินทางไปทาง เส้นหลังอ่างแม่ต๋ำนะครับผม สาเหตุที่ต้องไปเพราะว่า มีเพื่อนผมคนนึง เขาอยากจะรู้ว่า เส้นทางเนี่ยมันจะไปถึงไหนกันแน่ มันก็เลยบอกว่าเฮ้ย ทำคอนเทนต์ให้หน่อย <laughs> ไปทางเส้นอ่างแม่ต๋ำให้หน่อยดิอยากรู้ว่ามันจะไปถึงไหนกัน <laughs> ผมก็เลยว่าได้ เพื่อนผมมาอยู่ที่ประมาณจะ2 ปีกว่าแล้วนะมัน ไม่เคยไปไงผมก็ไม่เคย ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าไปแล้วมันจะไปถึงไหนกันแน่ วันนี้ผมก็เลยจะออกไปคนเดียวเลยครับผม ว่าถ้าหลงก็หลงอยู่คนเดียวนั่นแหละ <laughs> เสียดายที่ไม่เคยไปสักทีเคยไปถึงแต่อ่างแม่ต๋ำเท่านั้นแหละ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงอ่างแม่ต๋ำกันแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเส้นทางนี้ จะไปถึงไหนกันแน่นะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมสำหรับเด็กม.พะเยานะ <laughs> ไม่เคยไปสักทีต้องลองสักครั้งหนึ่ง จริงๆถ้าหลงก็หลงคนเดียวนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนกันแน่ ก็ถ้ามาถ่ายรูปแถวนี้ก็สวยอยู่นะ <laughs> อ๋อเฮ้ยเต้นที่จะเป็นถนนทำใหม่ ดีว่ะ โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่ทางนี้ <laughs> ข้างทางก็จะเป็นป่านะ ถ้าจะเป็นสวนของชาวบ้านนะครับผม มีโค้งให้เล่นเยอะนะ <laughs> เหมือนข้างหน้าฝนจะตกเลย แต่ก็อย่าเพิ่งตกก็แล้วกันนะครับ เล่นโค้งสักหน่อย ทางข้างหน้าคือดอกคำใต้ ไป ผมก็ไม่เคยไปนะดอกคำใต้ต้องลองไปดูละ นั่นจะเป็นเส้นทางลัดไปดอกคำใต้นะครับผม โอเคไปผม มาแล้วเราก็ต้องไปให้มันสุด ใช่ปะ <laughs> ก็ถ้าจะให้แนะนำอย่ามาตอนกลางคืนกันนะครับ <laughs> รู้เรื่องเลยตอนกลางคืนเนี่ย <laughs> โค้งโค้งโค้ง แชบโค้งอีกแล้ว มีวัวด้วย ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> เอาไงเนี่ยจะไปได้ไหมเนี่ย ใช่ โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆเลย <laughs> ครับ เขาบอกไปทางนี้นะ โอ้ย <laughs> โอ้โห อ๋อมีเส้นนี้ด้วยเดี๋ยวขอดูก่อนเส้นนี้ไปไหน ผมอยากจะรู้ป้ายตรงนั้นอ่ะขอไปดูก่อนนะ ผมอยากจะรู้ว่าป้ายบอกไปไหนใช่ละ ฟับฟับฟับ นี่ไง เขาว่าไปถ้าไปทางที่เรามาก็คือม.พะเยา แต่ถ้าตรงไปก็จะเป็นดอกคำใต้ ขอบคุณครับ ถ้ามาตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายเลยนะ เลี้ยวซ้ายเลยก็ตรงไปเลย เหมือนกำลังขึ้นเขาเลยตอนนี้ <laughs> โค้งโค้งโค้ง คนแถวนี้ก็สงสัยว่ามาทำไมวะ <laughs> หรือว่าถนนเส้นนี้ก็ดูดีอยู่นะ อ้าวแล้วผมควรไปทางไหนดีอะ ไปทางนี้แหละ หลงก็หลงไป <laughs> ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะไปถึงไหนนะผมเลยตัดสินใจมาทางขวา เพราะว่าป้ายท่านบอกมา <laughs> มันมีหมู่บ้านทางนี้ไง โอ้โห ดูตรงนู้นสิ ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเราจะขับไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่าเราจะถึงถนนใหญ่อะ <laughs> เราคงไม่กลับไปทางเดิมแล้วแหละเรามาไกลละ20 กิโลแล้วครับคุณทุกคนคุณทุกคนอะไรวะ <laughs> ทุกคน โอ้โหโค้งแบบ อย่างนี้เลยต้องนอนเลยอะ <laughs> โค้งแบบเราต้องนอนเลยอะ เฮ้ยยังไงทางหลวงชนบทก็ถึงแล้ว โอ้โหดูโค้งดิ <laughs> ผมต้องนอนเลยไหมเนี่ยแชม เอาละครับทุกคน เหมือนจะไม่หลงแล้วนะ <laughs> เหมือนเรามาถูกทางแล้ว มันจะเป็นมุ่งหน้าออกดอกคำใต้นะ อ้าว มีแยกแล้ว เฮ้ย ไปทางไหนเนี่ย ขอตรงไปแล้วกัน ตอนแรกเหมือนจะไม่หลง <laughs> พอขับไปขับมาเอ้าหลงได้ไงเนี่ย <laughs> มันไม่เป็นหลงหรอกตราบใดที่ยังมีถนนอะใช่ปะ <laughs> เรามาถึงเขตชุมชนแล้วครับทุกคน ประเด็นคือถ้าฝนตกเราก็เปียกเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้นะ สิ่งที่เราต้องทำคือ หาถนนใหญ่ <laughs> ก็ถ้าจะถามว่าทำไมไม่เปิดแมปดูล่ะ มันไม่ท้าทายดีครับ ผมชอบผมท้าทาย ให้มันหลงไปลึกๆก่อน <laughs> อย่าเรียกว่าหลงทางเลยครับ เขาเรียกว่าเส้นทางที่เราไม่เคยมามากกว่า <laughs> เฮ้ย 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 เฮ้ย
Oh my god.
ไอ้น้องนี่ เชียงม่วนบ้านปิ่นไปไหนดีไปเชียงม่วนด้วยกัน เฮ้ย ได้ไงเนี่ย ผมมาถึงที่นี่ได้ไงเนี่ย แต่เมื่อกี้ผมเกือบไปแล้ว เมื่อกี้เกือบไปแล้วไอ้น้องนั่นน่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหถ้าออกมาไม่ดูทางแล้วโดน โอ้มาถูกทางด้วยโอ้โหเก่งว่ะ <laughs> ตรงไปเป็นดอกคำใต้ อ๋อบอกแล้วถ้าใจเราไม่หลงอ่ะขับไปเรื่อยๆมันก็ไม่หลงอยู่ดี ผมต้องเลี้ยวหรือตรงไปวะ ผมต้องตรงไปเพราะว่าป้ายบอกว่าพะเยาไปข้างหน้า ดอกคำใต้17พะเยา31โอ้โหผมมาไกลขนาดนั้นเลย กี่กิโล28กิโล โอ้โห50กว่าโลเลยเหรอ <laughs> ดูดิครับ ดอกคำใต้17ตัวเมืองพะเยา30กิโล ไป และตอนนี้ ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอก กับทุกคนว่า ตอนนี้ผมมา ถึงที่ รถ ผมจะบอกกับทุกคนว่า ผมมาถึง ที่ผมจะบอกนั่นก็คือ
A few moments later.
ผมมาถึงที่ ถนนใหญ่นะครับทุกคน สุดยอดเลยแล้วพี่ ที่ผมจะบอกทุกคนก็คือผมมาถึงถนนใหญ่แล้ว เฮ้ย ดอกคำใต้ <laughs> เรามาดอกคำใต้แล้วทุกคน แล้วทีนี้ผมน่าจะเข้าไปที่พะเยานะ เราใช้ระยะทางไปทั้งหมด46กิโล จากอ่างแม่ต๋ำ มาที่ปากทาง อะไรนะเขาเรียก ปากทางดอกคำใต้ ไม่รู้อ่ะผมว่าผมอยากจะเรียกว่าปากทางดอกคำใต้ <laughs> เพราะผมออกมาจากทางนั้นนะ46กิโลทุกคน ไม่ธรรมดาเนี่ยไม่หลงด้วยนะ <laughs> จะบอกเพื่อนว่า หายสงสัยกันหรือยังว่าถนนเส้นนี้มันจะไปถึงไหนกันแน่ <laughs> วันนี้ผมขับมาให้ดูแล้วนะ เดินทางจาก อ่างแม่ต๋ำมาดอกคำใต้ ระยะทาง46กิโลเมตร ก็ถือว่าไกลอยู่นะ อ้อมเลยอะ <laughs> แต่ก็ สวยงามนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้มีโอกาสหน้าแล้วเราจะมาขับรถไปแบบนี้ด้วยกันนะครับผม เราวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ พอจะมาโผล่ตรงนี้นี่เอง
Hunting, no, I need nothing, supposed to be something so close to me, jumping yeah. In the worst kind of way, you took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough, and I don't know what to say. You wanna fall in love, but don't wanna feel the pain. And I'm solo, 'cause I don't know if I'm alone.